Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
BTS Marketing กลยุทธ์ครองตลาดโลก พัคยองจุน เขียน นาริฐาสุขประมาณ แปล Part หนึ่ง ตำนานของ BTS หากคุณดูสารคดีเรื่อง How the Beatles Rocked the Kremlin ปี สองพันเก้า ที่สร้างโดยสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี คุณจะได้รู้ว่าเพลงวงร็อกอย่าง The Beatles สร้างอิทธิพลล้มล้างลัทธิคอมมิวนิสต์ได้อย่างไร คนหนุ่มสาวต่างไว้ผมยาวขณะฟังเพลงของ The Beatles เมื่อทหารโซเวียต ปัจจุบันคือรัสเซีย เดินทางไปต่างประเทศ ก็แอบนำเพลงกลับมาเพื่อเยาะเย้ยรัฐบาลโซเวียต จนเกิดคำว่า Beatles BTS Revolution BTS ในที่นี้ย่อมาจาก The Beatles ซึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ กระแสที่ The Beatles เป็นผู้ริเริ่ม กำลังถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้ง ด้วยฝีมือของวง BTS จากเกาหลีใต้ ต้นกำเนิดของ BTS Syndrome อยู่ที่ต่างประเทศ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด BTS ขึ้นเวทีในฐานะนักแสดงที่งาน American Music Awards ซึ่งเป็นพิธีมอบรางวัลที่มีความยิ่งใหญ่ติด สาม อันดับแรกของสหรัฐ อีกทั้งยังได้ขึ้นเวที Billboard Music Awards หนึ่งในพิธีมอบรางวัลที่ดีที่สุดในสหรัฐ เป็นเวลา สอง ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นับเป็นประวัติศาสตร์ของศิลปินเกาหลีใต้ที่ได้แสดงบนเวทีใหญ่ระดับโลก ผู้ชมร่วมกันร้องเพลงใหม่ในตอนนั้นตามศิลปินเป็นภาษาเกาหลี นั่นคือเพลง Fake Love ของ BTS ทำให้เวที Billboard Music Awards กลายเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตของ BTS ไปเลยทีเดียว ตลาดเพลงป๊อปของสหรัฐเป็นกำแพงที่นักร้องเอเชียยากจะเอาชนะ อุปสรรคในการเจาะตลาดนั้นสูงมาก และเป็นเรื่องยากที่ศิลปินจากต่างประเทศจะได้รับรางวัล Billboard Music Awards เว้นแต่จะมาจากประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเช่น ยูโรป๊อป แนวเพลงซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดในตลาดเพลงป๊อปของสหรัฐในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ส่วนใหญ่ก็มีเนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษ แม้แต่นักร้องดังของเกาหลีใต้ อย่าง Wonder Girls และ Boa ซึ่งเป็นที่รู้จักในสหรัฐ ก็ยังต้องทำการแสดงเป็นภาษาอังกฤษ ถึงอย่างนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร หากไม่นับเพลงแนวลาตินป๊อป ก็แทบไม่มีเพลงภาษาต่างประเทศ ได้รับความนิยมในตลาดเพลงป๊อปของสหรัฐอีกเลย แม้ในปี สองพันสิบสอง ไซ ผู้สร้างปรากฏการณ์กังนัมสไตล์ขึ้นในขณะนั้น ก็ยังได้รับความนิยมจากท่อนคอรัสที่ติดหู และท่าเต้นควบม้าในเพลงเท่านั้น ซึ่งนับเป็นเทรนด์วัฒนธรรมคลาส บี แต่ในทางกลับกัน เพลงของ BTS กลับตบเท้าเข้าสู่ชาร์ตบิลบอร์ดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และในที่สุดก็ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งของชาร์ตด้วยเพลงที่มีเนื้อร้องภาษาเกาหลี ความสำเร็จของ BTS ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์ทั่วโลก สื่ออเมริกันอย่างนิตยสาร Rolling Stone กล่าวว่า BTS ได้พิชิตตลาดอเมริกาอย่างเป็นทางการแล้ว ด้านแกรมมี่กล่าวถึงพวกเขาว่าซูเปอร์สตาร์กลุ่มนี้เพิ่งครองชาร์ตอเมริกาเหนือ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสถานะของ เคป๊อปทั่วโลก หนังสือพิมพ์ The Guardian ให้ความสนใจ BTS อย่างมาก โดยพูดถึงความสำเร็จของ BTS ควบคู่ไปกับหัวข้อการประชุมสุดยอดผู้นำเกาหลี Korea After Summit นอกจากนี้ บี บี ซี ยังประเมินว่า BTS เป็นสินค้าส่งออกทางดนตรีที่ดีที่สุดของเกาหลีใต้อีกด้วย อดีตประธานาธิบดีมุนแจอิน กล่าวแสดงความยินดีกับ BTS เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันสิบแปด ว่า เราสนับสนุนความฝันของ BTS ที่ต้องการจะเป็นนักร้องผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ให้ติดชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย และคว้ารางวัลแกรมมี่มาให้ได้ ต่อจากนั้นในเดือนกันยายน พวกเขาได้รับเชิญให้ไปที่พิพิธภัณฑ์แกรมมี่ ซึ่งมีชื่อเสียงเก่าแก่ยาวนาน และได้รับการยอมรับว่าเป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมสมคำล่ำลือ Record Boys ผู้ทำลายสถิติมากมาย BTS ได้รับฉายาว่า Record Boys เนื่องจากทำลายสถิติของตัวเองได้ทุกครั้งที่ออกอัลบั้มใหม่ เมื่อดูจากชาร์ตที่วัดความนิยมจากยอดขายอัลบั้มในเกาหลีใต้ อย่างชาร์ตฮันทอ อัลบั้มที่ สาม ของ BTS มียอดสั่งซื้อล่วงหน้ามากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านชุด และขายได้อีก หนึ่ง ล้านอัลบั้ม หลังจากคัมแบ็กเพียง หนึ่ง สัปดาห์ มิวสิกวิดีโอสำหรับเพลงไตเติ้ลของอัลบั้มที่ สาม อย่าง Fake Love ก็มียอดชมบน YouTube ถึง สิบ ล้านครั้ง ในเวลา สี่ ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที ถือเป็นระยะเวลาที่สั้นที่สุดในโลกณตอนนั้น และมียอดชมถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งในเวลาประมาณ แปด วัน เก้า ชั่วโมง นอกจากนี้ มิวสิกวิดีโอเพลงต่อมาอย่าง Idol ที่ปล่อยออกมาในเดือนสิงหาคม สองพันสิบแปด ยังมียอดเข้าชมมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ในเวลาเพียง สี่ วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงหลังจากเปิดตัว สร้างสถิติยอดเข้าชมมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ด้วยเวลาที่สั้นที่สุดของศิลปินเกาหลี จำนวนผู้ติดตาม Twitter ของ BTS ก็มีมากถึง สิบเอ็ด ล้านคน ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด Bloomberg สำนักข่าวอเมริกันที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ระบุว่าจำนวนไลค์และรีทวิตบน Twitter ของ BTS มีจำนวนมากกว่า ห้าร้อยสอง ล้าน เป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าจัสติน บีเบอร์ ซึ่งมี ยี่สิบสอง ล้าน และโดนัลด์ ทรัมป์ ซึ่งมี สองร้อยสิบสาม ล้าน เหนือสิ่งอื่นใด BTS ประสบความสำเร็จด้วยพลังของคอนเทนต์บน YouTube อิทธิพลของ BTS บน YouTube นั้นน่าทึ่งมาก มีมิวสิกวิดีโอมากกว่า สิบสาม รายการ ซึ่งมีการดูมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้ง โดยเฉพาะมิวสิกวิดีโอเพลง ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นเพลงไตเติ้ลของอัลบั้ม Love Yourself Her มีผู้ชมมากกว่า สี่ร้อย ล้านครั้ง หากรวม สิบ เพลงฮิตของ BTS เข้าด้วยกัน ยอดเข้าชมทั้งหมดจะมากกว่า สามพัน ล้านครั้ง นอกจากนี้ แฟนๆ BTS ต่างหลั่งไหลกันเข้ามาสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับ BTS กันเป็นจำนวนมาก จนกลายเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยม ทั้งวิดีโอใหม่ๆที่สร้างขึ้นโดยแฟนคลับของ BTS ซึ่งก็คือ Army และวิดีโอ reaction ของยูทูบเบอร์จากทั่วโลก ต่างก็ได้รับการตอบรับอย่างร้อนแรงเช่นกัน ด้วยความนิยมนี้ BTS ผู้กำลังเข้าสู่ตลาดเพลงของสหรัฐ จึงได้รับเลือกจากนิตยสาร Time นิตยสารรายสัปดาห์ของสหรัฐ ให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดบนอินเทอร์เน็ต ถือเป็นชาวเกาหลีกลุ่มเดียวที่ได้รับเลือก ทั้งยังถูกจัดอันดับโดย New York Times ให้อยู่ในลำดับที่ สี่สิบสี่ หมวดศิลปินที่ชาวอเมริกันรักที่สุด ถือเป็นศิลปินชาวเอเชียเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับเลือกในปีนั้น นอกจากนี้ บี บี ซี ยังกล่าวอีกว่า BTS สร้างสถิติใหม่ สอง รายการ ในบันทึกสถิติโลกกินเนส เมื่อปี สองพันสิบเก้า อันเนื่องมาจากความนิยมบน Twitter ที่มากเป็นประวัติการณ์และยอดชมสูงสุดบน YouTube ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น BTS ยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อหลายอุตสาหกรรมที่รายล้อม หนังสือเราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจ Into the Magic Shop ซึ่งรู้กันดีว่าเป็นหนังสือที่ BTS อ่าน และได้รับแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง ในอัลบั้มเต็มชุดที่ สาม Love Yourself Tear ก็สร้างสถิติพิมพ์ซ้ำมหาศาลภายใน สอง ปีหลังจากการตีพิมพ์ ทั้งยังติดอันดับหนังสือขายดีประจำสัปดาห์ ดังนั้น ราคาหุ้นของบริษัทที่ทำธุรกิจกับ BTS บริษัทที่ถือหุ้น และบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ K-pop จึงต่างก็ปรับตัวสูงขึ้นพร้อมกัน ไอดอลผู้ไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทอง ปาฏิหาริย์ของธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง BTS ถูกสร้างขึ้นโดยบังชีฮยอก นักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ที่มีผลงานเพลงฮิตมากมาย ในตอนนั้นพวกเขาไม่ต่างจากวงไอดอลทั่วๆไป มีชื่อวงเป็นภาษาเกาหลีว่า บังทันโซนยอนดัน หรือเรียกสั้นๆว่าบังทัน หมายถึงเสื้อเกราะกันกระสุน เพื่อสื่อสารกับวัยรุ่นช่วงวัย สิบถึงยี่สิบ ปี ว่าพวกเขาจะป้องกันการกดขี่ และอคติทางสังคมด้วยดนตรีและค่านิยมของพวกเขา แม้ปัจจุบันเพลงของ BTS จะมุ่งเน้นไปที่ความคิด ชีวิต ความรัก และความฝันของวัยรุ่นรวมถึงคนหนุ่มสาว แต่ในช่วงเริ่มต้นของการเดบิวต์ พวกเขามีคอนเซปต์ว่าจะเป็นกลุ่มฮิปฮอปแท้ๆ อาร์ เอ็ม ผู้เป็นหัวหน้าวง BTS กล่าวว่า เดิมทีพวกเขามีแผนจะเป็นวงฮิปฮอปหนักๆ แทนที่จะเป็นไอดอลอย่างทุกวันนี้ การฝึกจึงมุ่งเน้นไปที่การร้องเพลงและการแรปมากกว่าการเต้น Big Hit Entertainment ต้นสังกัดของ BTS เป็นค่ายเพลงขนาดเล็ก ไม่ใช่บริษัทขนาดใหญ่ ที่มีอิทธิพลในอุตสาหกรรมบันเทิง จึงมีข้อจำกัดเช่น หากโปรโมทเพลงชนกับคู่แข่งที่มีเงินทุน และมีอิทธิพลในการแพร่ภาพมากกว่า ก็เป็นการยากที่จะได้ออกทีวี และเปิดเผยตัวต่อหน้าผู้ชม จากนั้นก็จะตกสู่วงจรความนิยมลดน้อยลง โอกาสในการออกอากาศขึ้นคอนเสิร์ต และได้รับงานโฆษณาก็จะลดลงตามไปด้วย ในช่วงแรกของการเดบิวต์ BTS ประสบกับข้อจำกัดเหล่านี้อย่างชัดเจน เมื่อไม่ได้ออกอากาศในสื่อหลัก ไม่มีงานแสดง ไม่มีงานโฆษณา ย่อมกำไรได้ยาก ด้วยเหตุนี้ BTS จึงถูกเรียกว่า ไอดอลผู้ไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทอง ว่ากันว่าตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอ พวกเขาไม่สามารถจ้างนักแสดงได้ เพราะมีงบประมาณไม่เพียงพอ ผู้จัดการจึงต้องทำหน้าที่เหล่านี้แทนด้วย สิ่งเดียวที่พอจะคาดหวังได้คือ ความสามารถในการผลิตของ ซี อี โอ บังชียอก ผู้แต่งเพลงฮิตมาแล้วมากมาย แต่ในความเป็นจริง แม้จะมีเพลงดีๆก็ยังล้มเหลวได้ เนื่องจากมีคอนเซปต์ที่เน้นความเป็นฮิปฮอปมากเกินไป ทำนองและเนื้อเพลงจึงไม่ได้รับความนิยม อัลบั้ม No More Dream ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันสิบสาม ขายได้เพียง สามหมื่น ชุด เพลงไตเติ้ลของอัลบั้มเต็มชุดแรก Danger ก็หลุดชาร์ตหลังจากปล่อยเพลงออกมาได้ไม่นาน ด้วยเหตุนี้ในช่วงเดบิวต์แรกๆ BTS จึงมีโอกาสออกอากาศเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทำให้เหมือนว่าพวกเขาจะถูกลืม เพราะไม่สามารถดึงดูดความสนใจได้มากไปกว่าการเป็นกลุ่มไอดอลที่สร้างโดยบังชียอก นักแต่งเพลงชื่อดัง ทว่านับแต่นั้นเป็นต้นมา อัลบั้มอย่างเช่น The Most Beautiful Moment in Life Part วัน สองพันสิบห้า และ The Most Beautiful Moment in Life Part ทู สองพันสิบห้า ก็ประสบความสำเร็จเข้าสู่ชาร์ต Billboard สองร้อย ซึ่งเป็นชาร์ตหลักของสหรัฐได้เป็นครั้งแรก และอัลบั้ม Repackage The Most Beautiful Moment in Life Young Forever ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเช่นกัน รวมแล้วภายในปี สองพันสิบเจ็ด ซีรีส์ The Most Beautiful Moment in Life มียอดขายอัลบั้มถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านชุด ส่งผลให้ BTS ก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นไอดอลยอดนิยมอันดับต้นๆของโลกได้สำเร็จ Wings สองพันสิบหก อัลบั้มเต็มชุดที่สองที่ปล่อยออกมาในรอบสองปี ก็สร้างสถิติในต่างประเทศอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ในฐานะกลุ่มไอดอล K-pop ที่ก้าวเข้าสู่การเป็นไอดอลชั้นนำ อัลบั้มนี้เข้าสู่ชาร์ต Billboard สองร้อย ในอันดับที่ ยี่สิบหก และกลายเป็นนักร้องเกาหลีกลุ่มแรกที่เข้าสู่ชาร์ต ยู เค Official Album อันดับที่ หกสิบสอง และขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard World Albums ยาวนานเป็นเวลา สิบแปด สัปดาห์ติดต่อกัน นอกจากนี้ในเดือนธันวาคม สองพันสิบหก พวกเขายังได้รับรางวัลศิลปินแห่งปีจากงานประกาศรางวัล Mnet Asian Music Awards และรางวัลอัลบั้มแห่งปีจากงาน Melon Music Awards จึงไต่ขึ้นสู่การเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของวงการเพลงเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้น BTS ได้รับรางวัล Top Social Artist Award จากงาน Billboard Music Awards ในปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบแปด สร้างสถิติต่างๆ และก้าวสู่เวทีโลกอย่างจริงจัง นับตั้งแต่เดบิวต์ BTS ถึงปี สองพันสิบแปด มียอดขายอัลบั้มทั่วโลกมากกว่า ห้า ล้านอัลบั้ม พวกเขาจึงได้ก้าวขึ้นมาเป็นวงไอดอลระดับโลก BTS เป็นกลุ่มที่มักเรียกกันว่าปาฏิหาริย์ของธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางในอุตสาหกรรมบันเทิง ไอดอลจากต้นสังกัดขนาดเล็กต่างจากต้นสังกัดใหญ่ๆ พวกเขาเริ่มต้นโดยปราศจากกระแสใดๆ เนื่องจากมีเงินทุนไม่เพียงพอ จึงไม่สามารถทำการตลาดไปยังกลุ่มเป้าหมายหลักได้อย่างทั่วถึง พวกเขาส่วนใหญ่จึงกำหนดเป้าหมายไปยังกลุ่มตลาดเฉพาะ แต่ถึงแม้จะโชคดีจับตลาดในประเทศได้ การไปสู่ตลาดต่างประเทศนั้นยากยิ่งกว่า ในกรณีของบริษัทบันเทิงขนาดใหญ่ พวกเขาได้รับการยอมรับจากหมู่แฟนเพลง เคป๊อป ในต่างประเทศระดับหนึ่งอยู่แล้ว จึงมีฐานแฟนคลับต่างชาติ และมีประสบการณ์การทำงานในต่างประเทศมากมาย เท่ากับอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบในตลาดต่างประเทศด้วย ทว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับบริษัทขนาดเล็กและขนาดกลางที่จะทำตามได้แบบนั้น แต่ BTS กลับสามารถเอาชนะสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยเหล่านี้มาได้ หลังจากทำงานหนักมาเป็นเวลายาวนาน พวกเขาก็สามารถบรรลุความสำเร็จอันน่าตื่นเต้น อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ได้ในที่สุด ทำไม BTS ถึงได้รับการยกย่องอย่างสูง นักปรัชญาประวัติศาสตร์ชาวอิตาลี เบเนเดตโต โครเช เน้นย้ำข้อสำคัญประการหนึ่งของประวัติศาสตร์ว่า ประวัติศาสตร์ทั้งหมดเป็นประวัติศาสตร์ของปัจจุบัน กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ประวัติศาสตร์ถูกประมวลผลและบันทึกตามมุมมองของผู้ชนะที่ได้ครองอำนาจในท้ายที่สุด ข้อเท็จจริงที่เห็นได้ชัดไม่สำคัญนัก ซึ่งประวัติศาสตร์ของ BTS ซึ่งเป็นผู้ชนะในตลาดธุรกิจบันเทิง จึงถูกเขียนไว้ราวกับว่าความสำเร็จของ BTS ในโลกธุรกิจยุคใหม่ ได้มาจากการวางแผนอย่างสมบูรณ์แบบ จนทำให้คุณมองไม่เห็นข้อบกพร่องที่มีอยู่ และการลองผิดลองถูกที่ผ่านมามากมาย แน่นอนว่าความสำเร็จของ BTS เกิดขึ้นจากความพยายามและความอุตสาหะนับครั้งไม่ถ้วน ผมจะไม่มองข้ามสิ่งนี้แน่นอน ทว่าความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จเป็นการวิเคราะห์จากผลลัพธ์ในทุกวันนี้ แต่ในตอนนั้นกลับไม่มีใครเลยที่มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ ตรงกันข้าม ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์ว่าพวกเขาดูน่าเป็นกังวล เช่นนั้นแล้ว หากมองในปัจจุบันอะไรกันที่เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จของพวกเขา โดยทั่วไปแล้วปัจจัยแห่งความสำเร็จของ BTS แบ่งออกได้เป็นสามประการ ประการแรกคือ ทักษะของ BTS ได้แก่ การร้องเพลง การเต้น และรูปลักษณ์ที่ดึงดูดในตลาดโลก ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกกล่าวว่าดนตรีของ BTS เป็นเหมือนเพลงสากลมากกว่า K-ป๊อป ฮวังซอนออฟ นักวิจารณ์เพลงกล่าวว่า เพลงของ BTS เป็นเพลงสากลที่ไร้สัญชาติ ซึ่งผสมผสานแนวเพลงต่างๆ เช่น เรเก้ อิเล็กทรอนิกส์ และเพลงลาตินอเมริกัน โดยมีพื้นฐานมาจากฮิปฮอป และแม้จะมีเนื้อร้องภาษาเกาหลี แต่ดูเหมือนว่าเพลงของพวกเขาจะเป็นที่ยอมรับในตลาดอเมริกาเหนืออย่างมาก เนื่องจากเป็นเพลงที่ปลุกกระแสโลกทางด้าน เสียง และสไตล์ นอกจากนี้ เขายังเสริมว่าพลังงานที่ BTS ใช้ในการแสดงบนเวทีก็ยอดเยี่ยมมาก พวกเขามีจังหวะที่แข็งแรง และเพลงก็แบ่งสัดส่วนได้อย่างลงตัว เมื่อรวมกับท่าเต้นก็ยิ่งทำให้รู้สึกถึงไดนามิกมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า เพลงของ BTS ได้รับการยอมรับจากแฟนๆในต่างประเทศอย่างไม่ต้องสงสัย ต้องขอบคุณความจริงที่ว่าพวกเขาลบภาพของแนวเพลง เคป๊อป ที่ถูกตีกรอบออกไป จึงทำให้เพลงของตนเองเข้ากับกระแสตลาดโลกได้ เนื่องจากแฟนๆในต่างประเทศไม่เข้าใจภาษาเกาหลี ในตอนแรกจึงเน้นไปที่การหลอมรวมท่วงทำนอง การออกแบบท่าเต้น และเอฟเฟกต์ภาพในมิวสิกวิดีโอ ในเวลาเดียวกันนั้น BTS ก็ตีตลาดโลกด้วยกลยุทธ์ของการนำแนวคิดต่างๆมาใช้ เช่น ให้สมาชิกมีส่วนร่วมในอัลบั้มมากขึ้น และดึงดูดผู้คนด้วยเนื้อเพลงที่สร้างความรู้สึกร่วมไปกับศิลปิน ประการที่สองคือ ข้อความที่จริงใจ วงไอดอลส่วนใหญ่ในเกาหลีฝากชีวิตไว้กับการเต้นที่ซับซ้อนเพื่อดึงดูดความสนใจ และมุ่งมั่นร้องตามเพลงที่ได้รับมา ทว่าสิ่งที่ ซี อี โอ บังชียอกเรียกร้องจาก BTS คือ คุณต้องพัฒนาความสามารถในการสร้างเรื่องราวของคุณเองให้เป็นเพลง ดังนั้น BTS จึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในขณะที่เป็นเด็กฝึกไปกับการค้นหาเรื่องราวในชีวิตประจำวัน และแต่งออกมาเป็นเพลง สมาชิกได้แลกเปลี่ยนและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยปราศจากความช่วยเหลือจากนักแต่งเพลงชื่อดัง เป็นผลให้สมาชิกทั้งหมดสามารถแต่งเพลงและเขียนเนื้อเพลงเองได้ เมื่อสมาชิกมีส่วนร่วมในอัลบั้มโดยตรง ความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ที่แท้จริงจึงปรากฏขึ้น นับตั้งแต่เดบิวต์ BTS มีส่วนร่วมในการผลิตอัลบั้ม และบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาเอง ข้อความที่ส่งต่อจึงเป็นข้อความที่แฟนๆสามารถเข้าถึง และรู้สึกร่วมไปด้วยกันได้ เช่น ความรัก ความฝัน มิตรภาพ ความเยาว์วัย และการหลงทาง จุดเริ่มต้นที่ทำให้ BTS ได้รับความสนใจ ทั้งในและต่างประเทศ เริ่มต้นจากการเปิดตัวอัลบั้ม The Most Beautiful Moment in Life โดยอัลบั้มนี้ได้ถ่ายทอดความวิตกกังวล ความปวดร้าว ความขัดแย้ง ทั้งยังแสดงความเจ็บปวดและความรักของวัยรุ่น ช่วงอายุ สิบถึงยี่สิบ ปีผ่านบทเพลง มิวสิกวิดีโอเองก็สร้างความแตกต่างเช่นกัน สมาชิกแต่ละคนจะได้รับการออกแบบคาแรคเตอร์จากมุมมองย่อยๆ เพื่อถ่ายทอดให้เพลงและข้อความมีความเชื่อมโยงและขยายเรื่องต่อไปได้ เพิ่มความคาดหวังให้แฟนๆติดตามมิวสิกวิดีโอตัวต่อๆไป จนประสบความสำเร็จในการสร้างความแตกต่างเชิงเนื้อหา จนประสบความสำเร็จในการสร้างความแตกต่างเชิงเนื้อหา ประการที่ สาม คือการสื่อสารที่ไม่เหมือนใคร BTS โชว์ผลงานของพวกเขาผ่านโซเชียลมีเดีย แสดงเรื่องราวการทำดนตรีที่เรียบง่าย ไปจนถึงตัวตนบุคลิกที่ซ่อนอยู่ พวกเขาเผยให้เห็นทุกการเคลื่อนไหวเพื่อแสวงหาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับแฟนๆ สิ่งนี้ได้มาจากแนวคิดเรื่องไรโซมของเชียร์เดอเลอร์ นักปรัชญาชาวฝรั่งเศส หมายถึงโครงสร้างเครือข่ายที่เชื่อมต่อและสัมพันธ์กันโดยไม่คำนึงถึงลำดับชั้น ความสัมพันธ์ระหว่าง BTS กับแฟนคลับ อาร์มี่ ก็เป็นลักษณะนี้เช่นกัน โดยที่ BTS จะเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองให้แฟนๆ ได้รับรู้อยู่เสมอ BTS สื่อสารกับแฟนๆ ผ่าน Twitter และบล็อกมาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ ทั้งยังเผยแพร่คอนเทนต์จำนวนมากผ่าน YouTube ต้นสังกัดเองก็อัปโหลดเนื้อหาส่วนตัวของสมาชิกแต่ละคนไปยังบล็อกหรือ Twitter ของต้นสังกัดด้วย ความพยายามเหล่านี้เป็นโอกาสในการดึงดูดแฟนๆ ทั้งในและต่างประเทศทีละน้อย ด้วยวิธีเหล่านี้ แฟนๆ จึงได้รับรู้คุณค่าที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่ในตัวของพวกเขา เนื้อเพลงภาษาเกาหลีก็ค่อยๆ ได้รับการแปลบนโซเชียลมีเดียต่างๆ ชาวต่างชาติจึงได้รู้ใจความของบทเพลงเช่นกัน จนในที่สุด BTS ก็กลายเป็นวงระดับโลกที่อยู่เหนือเชื้อชาติ และวัฒนธรรม ทั้งยังมีธีมหลักของความเป็นหนุ่มสาวซึ่งเป็นสากล ด้วยวิธีเหล่านี้ BTS จึงสามารถก้าวขึ้นมาเป็นไอดอลชั้นนำได้อย่างมั่นใจ และกำหนดเป้าหมายไปยังตลาดโลก โดยใช้จุดแข็งของพวกเขาเป็นอาวุธ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนชื่นชม BTS และต้นสังกัดที่เพียรพยายามเพื่อความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง และย้ำว่าหลายบริษัทควรเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่ประเทศเกาหลีใต้จะได้ถือกำเนิดใหม่ ในฐานะประเทศมหาอำนาจทางวัฒนธรรมอย่างแท้จริง คังแทกิว นักวิจารณ์เพลงยอดนิยมกล่าวชื่นชมเกี่ยวกับ BTS Syndrome ว่า ถึงพวกเขาจะสนใจตลาดในประเทศอย่างมาก แต่ก็ประเมินว่าคอนเทนต์ของตนเองมีศักยภาพในต่างประเทศ และฝึกฝนที่จะมองด้วยมุมมองระดับโลกด้วย ความเข้าใจผิดและความจริงเกี่ยวกับตำนานของ BTS เช่นนั้นแล้วความสำเร็จของ BTS เกิดจากการวางแผนเอาไว้ทั้งหมดหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่า BTS เป็นกลุ่มที่วางแผน โดยกำหนดเป้าหมายไปยังตลาดโลกมาตั้งแต่ต้น และทุกสิ่งเป็นผลจากกลยุทธ์ระยะยาวที่นำปัจจัยความสำเร็จมาปฏิบัติจริง แม้ปัจจัยความสำเร็จที่อธิบายไว้ข้างต้น เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ BTS เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ทว่าปัจจัยเหล่านี้ไม่ได้ถูกวางแผนมาตั้งแต่ต้น และไม่ได้ดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนเช่นนั้น BTS ถูกสร้างขึ้นเพื่อมุ่งสู่ตลาดต่างประเทศตั้งแต่ต้นหรือไม่ ซี อี โอ บังชียอกกล่าวว่า เราไม่ได้ตั้งใจเจาะตลาดต่างประเทศตั้งแต่แรก ตอนที่ผมเจอพวกเขาบอกตรงๆว่า ผมไม่ได้ฝันถึงอนาคตเหมือนตอนนี้ ผมไม่เคยตั้งเป้าหมายที่จะดูแลศิลปินชั้นนำระดับโลกมาก่อนเลย อันที่จริง BTS ก็เหมือนกับไอดอลอีกหลายๆวงที่ไม่มีสมาชิกต่างชาติ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่แม้แต่จะฝันว่าจะได้ก้าวไปในระดับโลก ซี อี โอ บังชียอกกล่าวเกี่ยวกับปัจจัยความสำเร็จของ BTS ไว้ว่า กุญแจสำคัญของ K-ป๊อป ในความคิดของผมคือ ภาพลักษณ์ที่สวยงาม ใช้ดนตรีทำหน้าที่เป็นแพ็กเกจโดยรวม และสร้างการแสดงบนเวทีที่ยอดเยี่ยม กล่าวอีกนัยหนึ่ง ทักษะเป็นปัจจัยสำคัญก็จริง แต่พวกเขาไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ตลาดต่างประเทศ หรือมุ่งปรับทักษะให้เข้ากับเวทีโลก อันที่จริง แม้แต่ในตอนนี้ ยอดเข้าชมมิวสิกวิดีโอเพลงแรกๆของพวกเขาใน YouTube ก็ยังไม่สูงนัก เมื่อเทียบกับเพลงอื่นของพวกเขาเอง แม้จะมีแฟนต่างชาติมากมายแล้วก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญบางคนชี้ให้เห็นว่าตลาดเพลงในสหรัฐตระหนักถึงคุณค่าความเป็นสากลของ BTS และให้ความสนใจพวกเขามาตั้งแต่เนิ่นๆ แต่เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ตลาดเพลงในสหรัฐเป็นสุสานของนักดนตรีต่างชาติ ศิลปิน K-ป๊อป ที่โด่งดังที่สุดเช่น Girl Generation Kara Rain Wonder Girls Boa และ ทู เอนนี่วัน ซึ่งพยายามเข้าสู่ตลาดเพลงป๊อปของสหรัฐมาตั้งแต่ปี สองพันแปด ล้วนล้มเหลวในการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของ Billboard Chart ยกเว้น ไซ ที่โด่งดังด้วยความตลกในมิวสิกวิดีโอ ตลาดเพลงในสหรัฐจึงไม่ได้คาดหวังอะไรจาก BTS มากมายนัก ยิ่งไปกว่านั้น โอกาสที่ศิลปิน K-ป๊อป จะได้ปรากฏตัวทางรายการทีวีของสหรัฐนั้นก็แทบไม่มีเลย จะมีก็เพียงแต่การแนะนำให้สหรัฐรู้จักพวกเขาผ่านเคเบิลทีวีในเอเชียเท่านั้น BTS ตั้งใจสื่อสารกับแฟนๆ เพื่อใช้เป็นกลยุทธ์นำไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ ในตลาดธุรกิจบันเทิง มีเพียงต้นสังกัดขนาดใหญ่จำนวนน้อยนิดเท่านั้นที่ได้ครอบครองผลิตภัณฑ์ เพลง และช่องทางออกอากาศส่วนใหญ่เอาไว้ กลุ่มศิลปินที่พวกเขาดูแลจึงได้โปรโมทในพื้นที่เมือง เช่น โซล และคองกี ในทางกลับกัน ต้นสังกัดขนาดเล็กและขนาดกลาง ได้ครอบครองพื้นที่ในตลาดเพียงน้อยนิดเท่านั้น เมื่อ BTS ถูกจำกัดช่องทางการออกอากาศผ่านสื่อในประเทศ พวกเขาจึงย้ายฐานกิจกรรมไปในอินเทอร์เน็ต และมุ่งผลิตคอนเทนต์ที่มีต้นทุนต่ำจำนวนมาก เพื่อเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตแทน ด้วยข้อจำกัดนี้ BTS จึงได้สื่อสารกับแฟนๆทั่วโลกผ่านอินเทอร์เน็ต ข้อจำกัดของต้นสังกัดขนาดเล็กและขนาดกลาง กลับกลายเป็นโอกาสในการสื่อสารกับแฟนๆในต่างประเทศ ต้นสังกัดขนาดใหญ่มักอ่อนไหวเรื่องลิขสิทธิ์ ดังนั้นแฟนๆจึงถูกจำกัดการสร้างสรรค์ผลงานเกี่ยวกับศิลปินที่ชื่นชอบอย่างเข้มงวด ในทางกลับกัน Big Hit Entertainment ได้ยกเลิกข้อจำกัดเหล่านี้ทั้งหมด ทำให้แฟนๆสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระ เป็นผลให้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ BTS หลั่งไหลออกมาจำนวนมาก และทำให้แฟนๆตกลงไปในห้วงของ BTS จนไม่สามารถออกไปไหนได้ ซี อี โอ บังชียอกกล่าวว่า ตั้งแต่เริ่มเดบิวต์ สมาชิกได้แบ่งปันความคิดของตนเอง ที่มีต่อยุคสมัยผ่านช่องทางออนไลน์อย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนว่าสิ่งที่สื่อผ่านดิจิทัลจะส่งอิทธิพลต่อแฟนๆทั่วโลก
ทดลองฟังของหนังสือเล่มนี้จบลงแล้วนะครับ หากยังไม่จุใจ สามารถจับจองเป็นเจ้าของเพื่ออ่านต่อได้ที่ amarinbooks dot com และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks